สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ เป็นการถ่ายทอดสดอีกแล้วครั้งหนึ่งนะครับ จากนครรัฐวาติกันตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงนะครับ จากการประชุมก็เป็นการทานอาหารเที่ยงนะครับ ช่วงนี้ก็พักไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วง 3 โมงครึ่งของเวลาที่นี่นะครับ เราก็จะเข้าไปประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือ บรรยากาศรอบๆของจัตุรัสนักบุญเปโตรที่นครรัฐวาติกันนะครับ วันนี้คนจะน้อยหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกับเมื่อวานนี้ที่มีคนมาเข้าเฝ้า พระสันตะปาปาเป็นจำนวนมากนะครับ ในโอกาสที่การเข้าเฝ้าทั่วไปในวันพุธ ซึ่งพระสันตะปาปาฟรังซิสก็จะมาสอนคำสอนนะครับ แล้วก็มา พบปะกับบรรดาสัตบุรุษทั้งหลายนะครับที่ <coughs> มาแสวงบุญที่จัตุรัสนักบุญเปโตรแห่งนี้ วันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะครับ แดดร่มลมตกนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมหลายท่านนะครับ ได้มา เดินเล่นอยู่ที่จัตุรัสแห่งนี้นะครับ ในวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ คู่สมรสนะครับหนึ่งคู่นะครับ ที่มาจากอัครสังฆมณฑล ท่าแร่หนองแสงนะครับ มีหนึ่งคนแล้วนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดของเรานะครับถ้าอยากถามถึงชื่อนะครับของคุณพี่ทั้งสองนะครับว่า ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับ ผมดาวิทพุทธิไสยนะครับจาก อัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงโดยปกติก็ทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมชีวิตครอบครัวอัครสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะสุนิสา พุทธิไสยนะคะ จากพระสังฆมณฑลท่าแร่หนองแสงค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะที่ได้มาเห็นบรรยากาศที่กรุงโรมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ได้สัมผัส จริงๆได้มา เข้าเฝ้าพระสันตะปาปา ได้เห็นพระองค์ท่านรู้สึกแบบดีใจมากเลยค่ะ
ครับผมแล้วคุณพี่ดาวิดรู้สึกอย่างไรบ้างครับพี่
ครับก็ ภาคภูมิใจนะครับที่ทางแผนกครอบครัวสภาประมุขโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทย โดยคุณพ่อภูวนาถแน่นหนาและก็คณะกรรมการได้คัดเลือกตัวเองนะครับเป็นหนึ่งใน3ครอบครัวของประเทศไทย ที่เป็นฆราวาสเข้ามาร่วมงานชุมนุมครอบครัวโลกครั้งที่10ที่กรุงโรมประเทศอิตาลีก็ดีใจก็ได้พบกับบรรยากาศความน่าตื่นเต้นแล้วก็ ที่ประทับใจก็คือมิตรภาพในกลุ่มที่เรามาด้วยกันนะครับ ซึ่ง3ครอบครัวได้แก่ครอบครัวของ พี่ถาวร แล้วก็พี่วราพร ครอบครัวของเฮียชัยวัฒน์แล้วก็อาจารย์ลำดวนนะครับก็
ค่ะคุณพ่อ
วันแล้วก็การดูแลของ
พ่อ
พระคุณเจ้าวีระนะครับแล้วก็คณะพระสงฆ์ที่มาด้วยกันทำให้เรามีความอบอุ่นใจเหมือนอยู่ประเทศไทยภายใต้บรรยากาศของวาติกันกรุงโรมประเทศอิตาลีไม่สะดุดไม่ลำบากใจอะไรเลยนะครับแล้วก็ประทับใจ ครอบครัวที่มานะครับทั้งหมดทราบว่าวันนี้ มีในครั้งนี้นะครับมี 2,000 ครอบครัวแต่ก็มาเห็นกิจกรรมในวาติกันแล้วจะมีความเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวา ประทับใจที่ พระสันตะปาปาได้ออกมาสอนคำสอนนะครับและพระองค์ก็มาเป็นเกียรติมาเป็นขวัญกำลังใจ ในพิธีเปิดงานชุมนุมครอบครัว ครั้งที่ 10 เมื่อวานนี้นะครับส่วนวันนี้เป็นวันที่2ครับพี่น้องที่เคารพครับเป็นวันที่2ที่เราได้เข้าร่วมรับการอบรมสัมมนาได้รับการแบ่งปันจากตัวแทนครอบครัวที่มาจาก ประเทศต่างๆนะครับ ข้อความที่ผมประทับใจในวันนี้นะครับนั่นก็คือ ในหัวข้อการประชุมนั้นนะครับเขาบอกว่า งานครอบครัวงานอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานไม่มีวันเกษียณนะครับอันนี้เป็นข้อความที่ประทับใจบังเอิญเพราะผมเกษียณอายุราชการแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อมโยงไปถึงว่า งานชีวิตครอบครัวเองนะครับที่เราจะต้องผลักดันร่วมกันส่งเสริมว่ามันจะไม่มีวันเกษียณครอบครัวจะต้องอยู่กับ คู่กับสถาบันศาสนาครอบครัว ศาสนาในระดับบ้านในระดับครอบครัวจะต้องเกิดขึ้นครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจในเนื้อหาสาระ แล้วที่ตื่นเต้น คุณครูสุนิสา อาจจะต้องพูดถึงการผจญภัยต่างๆลองดูนะครับ
<chuckles> ค่ะตื่นเต้นที่สุดก็คือไม่เคยนั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็ต้องวิ่งเพื่อจะให้ทันรถไฟ ซึ่งคุณพ่ออนุพันธ์พาวิ่งแล้วโอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะประทับใจมากๆเลยค่ะไม่มีวันลืมแน่นอน
ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่ติดตาม ไลฟ์สดนะครับได้ติดตามบรรยากาศไลฟ์สดผ่านคุณพ่อนุพันธ์ตลอดจนการไลฟ์สด ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆซึ่งแผนกครอบครัวสภาประมุขโรมันสภา บาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยได้ไลฟ์สดผ่านเพราะว่าจะมีเนื้อหาสาระที่น่าติดตามแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับครอบครัวนะครับก็ขอฝากนะครับครอบครัวดีคนดีสังคมดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ